กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Wonder Boy The Dragon Trap กันอีกครั้งกับ EP ที่ 6 กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นด่านต่อไปกันเลยนะซึ่งเป็นด่านที่ นกเท่านั้นที่สามารถไปได้นะครับผม เอาแล้วก็ไปรับชมกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเอาละไปเลย นี่ตรงนี้นะ เราจะทำการบินไป ไม่ใช่ นี่บินตรงนี้มาถึงกิ่งไม้ปุ๊บเราก็จะเจอตรงนี้นั่นเอง ซึ่งมันก็คืออะไรไม่รู้แต่เราต้องทำการซื้อไว้ก่อน เผื่อมันจำเป็นไง นี่ไงแล้วผมก็บินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อจ้านี่อะไรก็ไม่รู้นี่ เป็นไง เป็นไงเป็นไง นี่เรียบร้อยข้างในมีอะไรไหม อ๋อข้างในนี้เรามาไปเรียบร้อยแล้วนะ นึกว่ามันจะมีให้ซื้อได้อีก แต่ไม่มีแล้ว นี่ คือกล่องสมบัตินั่นเอง ซึ่งมันจะให้ตังเรามานะนี่ได้แล้ว เอาแล้วนี่ด่านต่อไปอยู่ตรงนี้ทุกคนจับตาดูให้ดีผมจะบินไปนี่ไงอยู่ตรงนี้เองเอาใกล้ๆเลย นี่ผมมาถึงแล้ว เป็นไง ผมมาถึงด้วยการบิน โอ้โหผมบินได้ เอาแล้วเข้าไปกันเลยดีกว่า ฉันมาแล้ว นี่คืออยู่ที่ปราสาทเก่านะครับผมนี่ไงผุพังเก่าเหลือเกิน ไม่เชื่อนี่ นี่ นี่ นี่จิ้มเสร็จเรียบร้อยเราไปแล้วตรงนี้มีอะไรไหม ดูสิ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคงั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่าโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้ยโอ้โห fireball นี่ไงล่ะ เฮ้ยดูดิเห็นไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ว้าวมันตายเพราะเราเป็นไงล่ะ เอานี่ มาที่เก่านี่ ใช่ไหมที่เก่าปะถ้าเรามีหลุมอยู่ตรงข้างหน้าก็คือที่เก่านั่นเอง ชัดเลยที่เก่าจริงๆด้วย เอ้ยเจอมันอีกแล้วโอ้โหโอ้โหมาดิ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  อย่าให้เจออีกนะ โอ้ย เฮ้ยจ้าฮัจ้า ฮัจ้านี่โอ้โหปาหินใส่เราเหรองั้น fireball หน่อยเป็นไง fireball นี่ไง เอาเราจะไปดูทางนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไง นี่แน่ จึ๊บนี่ นี่ด่านนี้จำกัดการบินเราด้วยนะเห็นข้างบนไหมไฟนี่คือจำกัดการบินเรานะครับ เฮ้ยเฮ้ยมาสองฝั่งเลยเหรอนี่แน่นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุมโดนลุมโดนลุม นี่เจอท่าพายุหน่อยคาถาลม คาถาลม เรียบร้อย นี่คืออะไร ไม่มีแล้วเหรอ นี่แน่ยังจะมาอีกเหรอ เราเข้าไปดูกันดีกว่านะ เฮ้ยเราเจอกล่อง เฮ้ยเราได้ดาบมาแฮะ มันคือดาบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราได้มันมาละ โอ้ยเราก็ต้องไปเจอกับพวกนี้อีกดีงั้นน่ะนี่คาถาลมเป็นเลยยาวๆเลย นี่แน่นี่แน่ โอ้ย มาใหม่ดิ โอ้ข้างหลังก็มา เราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเราบินไปดีกว่านะ เป็นไงมาบินแข่งกันดิ เรียบร้อย นี่เป็นไงเป็นไง อ้าวไปแล้วยักษ์ เฮ้อใช่เฮ้ยนั่นไงเราเจอห้องแล้ว ว้าวว้าวว้าว อ้าวได้กุญแจมาพอดีเลย เอาอะไรเราเข้าไปดูกันเลย ใช่ไหม เป็นบอสหรือเปล่าไม่ใช่บอสแฮะ เชื่อนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เหอะมันทำมาเรา ถ้าเราเป็นนกเราก็ต้องบินนะ เราเป็นนกเราต้องบินไปนี่คาถาลมหน่อยเป็นไงไม่โดน นี่มาอีกแล้ว เฮ้ยยักษ์กลับมา ยักษ์กลับมาอ๋อโอ้โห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 นี่เฮ้ยเราได้ชุดเกราะ โอเคเราได้ของมาเยอะค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่เดี๋ยวเราค่อยใส่แล้วกัน โชะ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  เป็นไงเจอคาถาลมเราไปไม่เป็นเลยดิพวกเนี้ย โว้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 โอ้ดีนะผมบิน เจอนี่น้อยไม่โดนฮะไปดีกว่า นี่เราทำการบินขึ้นมา อ๋อเรามาอยู่ตรงนี้นี่เองที่เก่าฮะ เราไม่เข้าไปแล้วเพราะมันเป็นที่เก่านะ เอาละเราจะบินไปจุดเริ่มต้นกันนะ นี่เป็นไง ผมบินมาที่จุดเริ่มต้น รู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีของให้เราได้ฟาร์มอยู่นะทุกคนนี่เห็นไหม กล่องนั่นเอง เฮ้ยเราได้หัวใจมาแล้ว เฮ้ยซึ่งผมก็ไม่เคยมาเราได้หัวใจมาโอ้ยนกโดนน้ำไม่ได้โอ้โหเกือบแล้ว เอาละเราตัดภาพไปที่ตรงนู้นเลยดีกว่านะ นี่ไงเราออกมาแล้ว เรียบร้อยเป็นไง โอ้แค่นี้แหละด่านนี้สบายหรือ แต่ผมทำการเติมเลือดแป๊บหนึ่งนะผมเจ็บบาดเจ็บสาหัสอยู่เอา ไม่ใช่ผมต้องเติมเลือด เอาผมออกแล้วโอ้โห คนผิดพลาดคนเราผิดพลาดกันได้นะ นี่เลือดเต็มเรียบร้อยเป็นไงล่ะ เอาละเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปด่านต่อไปกันเลยแล้วกันนะ จากที่ผมศึกษาผ่านเน็ตอินเทอร์เน็ตมาเมื่อกี้นะครับผมก็รู้แล้วว่าด่านต่อไปนั้นอยู่ตรงไหนนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเราต้องทำการแปลงร่างเป็นตัวที่จะเล่นในด่านนั้นซะก่อน เพราะมันจำเป็นนั่นเองนะ แปลงร่างนี่ไงล่ะผมแปลงร่างเป็นมังกร นี่โอ้โหอย่างเท่ ไปเลยดีกว่า เนี่ยเป็นไง มังกรนี่ เอาตกไม่ใช่เอาใหม่ เราอาจจะผิดพลาดกันได้นะอย่างที่บอกไปนั่นแหละ เอาแล้วเราจะทำการไปตรงนี้เห็นไหม เราจะมาตรงนี้แล้วเราก็โดดยิงพ่นไฟ ที่เรากำลังจะไปนี่คือด่านใหม่นะครับผมแต่เราต้องไปตรงผ่านทางที่มันเป็นดันเจี้ยนเก่าก่อน ที่เราเคยผ่านมาแล้วนี่ไง เราต้องพ่นไฟใส่พวกงูนี่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำให้มันเข็ดหลาบ โอ้โหลืมไปเลยว่ามีตัวนี้ ชาเชื่อนี่ ลมหายใจมังกรเพลิง จ้านี่ไงมันอยู่ข้างล่างนี่เอง ผมต้องลงไป โอ้เจ็บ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 นี่แหละเราต้องเจ็บตัวก่อนลงไปนั่นเองนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม อยู่ตรงนี้เลยนะ โอ้เราต้องหลบตรงนี้นี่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 ไงเห็นไหมเราต้องใช้หัวมังกรมง หัวมังกรมงเท่านั้นเพราะหัวมังกรเป็นหนามนั่นเองนะ แล้วเราก็จะเจอด่านใหม่เห็นไหม มาถึงเราเจอด่านใหม่แล้ว พวก monster ก็จะรอต้อนรับเราอยู่เป็นขโยง ไอ้กบตัวนี้มันรำคาญจริงๆโอ้โห เอาอะไรได้ของมาก็โอเคหน่อย เชื่อ fire เฮ้ยโอ้โหเป็นไง มันมี2ตัวแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยจะทำเราไม่ได้นะ เรามาอย่างสันติ เรามาอย่างสันติโอ้โหอ่าฮะเรามาอย่างสันตินะ เฮ้ยเจ้า fireball ลมหายใจมังกรโอ้โหลมหายใจมังกรช่วยไม่ได้เลย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้ว ผมขอเลือดก่อนแล้วกัน ไอตัวนี้มันโจมตีเราบ่อยเหลือเกิน ซึ่งผมก็จะตายแล้ว ผมคิดว่าผมอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งนี่แหละ โอ้ยดูเห็นไหม ผมต้องรีบไป ผมต้องรีบไป โอ้ยไม่นะฉันจะไม่รอดแล้วเนี่ย เรียบร้อยผมได้ทำการเดสมอลเล่ เกือบแล้ว โอ้ยไม่เกือบแล้วนี่แหละตายเรียบร้อย เรากะจังหวะไม่ถูกตรงเนี้ย เห็นไหมมันยิงลูกไฟใส่เรา เอาละเราพ้นละ แล้วก็มีลูกไฟตรงนี้อีก ผมจะหลบก่อนแล้วกัน โอ้โหมีตรงนู้นอีกเหรอเนี่ย จ้านี่ เอาตรงนี้เราต้องทำอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นธนูเพื่อยิง เป็นไง ธนูยิงโอ้โหคุ้มไหมเนี่ย ผมก็จะตายอีกแล้วทุกคน หน่อยแน่พวกแก โอ้ยโหดเลยผมตายอีกแล้ว ด่านนี้ยากเย็นจริงๆนี่ไงเจอนี่ไปเลย ไฟเออร์สายฟ้า นั่นตรงนี้ไม่มีอะไรเลย นี่เคลียร์ทางให้หน่อย นี่ไงนี่ไงรัวไปเลย บังอาจมาขวางทางเรานัก เดี๋ยวผมจะทำการหม่งมันให้หมดนะ เพื่อจะมีของดี ของดีเมืองดังเกจิพระดังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นี่ผมมาถึงละ เราทำการหม่งอันนี้มันจะแตกไหมชิบหายแล้วมันแตกแล้วเพื่อนโอ้โหแล้วผมจะเหยียบยังไงเนี่ย โอ้ยสวยแล้วไง สวยแล้ว แล้วไปไงดีอ่ะ ผมว่าผมเป็นคน ผมซวยแล้วไงเพื่อนๆแล้วเราจะไปยังไงกันดีเนี่ย เฮ้ยผมจะไปยังไงดีเอาละหลังจากที่ลองมานานนะครับผมก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนดาบนั่นเองนะ นี่เราเปลี่ยนเป็นดาบ Magic Saber นะครับ Magical Saber ก็คือดาบเวทมนต์นั่นเอง ซึ่งจะทำให้เรานั้น เวลาหม่งจะไม่ได้ทำลายก้อนหินนะครับผม ก็คือเราไปใส่ดาบไอ้นั้นไง ไปใส่ดาบอื่นที่มันทำลายหินได้ไงเราก็เลยอยู่ตรงนี้ต้องนาน แต่ตอนนี้เราแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วเอาละเรามาผ่านด่านกันเถอะ ว้าวผมผ่านแล้วนี่ไงโอ้ยเกือบเลย จ้า เอ้ยนี่คืออะไรอะ ปลดล็อกเมล็ด อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เอาละตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย เฮ้ย ก็สำหรับที่ผ่านด่านเมื่อกี้ได้แล้วนะตอนนี้เราก็จะไปด่านต่อไปแล้ว ด่านเมื่อกี้ยากกว่าการอยู่ด่านต่อไปจะยากหรือเปล่านั้นเอาเราไปดูกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปนั้นเราต้องเปลี่ยนร่างเป็นหนูก่อนนะครับผมเพราะด่านต่อไปนั้นคือด่าน ที่ต้องใช้หนู ในการเล่นเอาละนี่เราเปลี่ยนเป็นดาบอันนี้นะ แล้วเราก็จะแปลง ร่างนี่ไง เอาละเราตัดภาพไปตรงนู้นกันเลยดีกว่านะ ฟิว แต่ว่ามันจะมีจุดแยกอยู่ตรงสักที่หนึ่งนี่แหละ ซึ่งเราไม่ต้องไปสนใจพวกนี้ดีกว่าเราไปกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่สนใจก็เอาใหญ่เลยนะ จ้า โอ้ย จ้านี่ไม่ยอมหรอกใครจะให้โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวกันเล่า นี่แน่ ดูข้างข่าวพวกนี้ไม่เข็ดหลาบกันจริงๆ จ้าจุ๊บ นี่ นี่ ซึ่งทางก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมเห็นไหมผมเริ่มเข้าไปแล้วนี่ผมเยื้องเข้าไปนิดหน่อยเห็นไหมล่ะน่ะตรงนี้แหละ จึ๊บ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 นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ แล้วเราก็ลงไปตรงนี้เรียบร้อย นี่เลย เปิดก่อนได้เปรียบ จ้าจ้า โอ้ย โอ้ยมันตามเรามา โอ้โหเจอท่าธนูเราไปเป็นไงล่ะ โอ้ย เรียบร้อย นี่ นี่ จิ้ม อุ้ยเลือดผมก็จะหมดแล้วเร็วมากเลยอะ ผมต้องจัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดละนี่แน่ มันอยู่สูงเกินไปไง เฮ้ยไอ้ลูกนี้สามารถทำลายได้แล้วเหรอเนี่ยครั้งก่อนนี้ damage ไม่ถึงนั่นเองนะผมว่า มันก็ทำลายไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า ไม่เกี่ยวกันหรอก นี่นี่นี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เฮ้ยผมเกือบตกแล้วโอ้อีกนิดเดียว เฮ้ยจุ๊บอ๋อ ผมเกือบตกแล้วเห็นไหม ช่าโอ้ยเสียวหวาดเสียว หวาดเสียว จ้าเฮ้ย ลำบากละเย็นเหลือเกินเฮ้ยอย่าเพิ่งตกนะ ขอละขอละ เอ้า เฮ้ย หลังจากที่เราเอาชนะด่านเมื่อกี้อย่างแสนยากลำบากมานะครับผมดูเลือดผมดิ มันยากขนาดไหนอะ เลือดผมนี่หมดตัวเลยนะครับผม คือผมเล่นนานมากอะกว่าจะผ่านด่านเมื่อกี้ใช้สมาธิเพื่อนๆจะเห็นว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะโอ้โหจ้องจะจ้องอย่างเดียวเลย มันยากมากด่านเมื่อกี้ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะ แต่ก่อนจะไปเราต้องแปลงร่างแปลงร่างนี่ เราจะทำการเล่นตัวนี้แล้วไปด่านต่อไปกันเอาละไปกันเลย